สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องควานต้นช้างไทยแล้วก็พังน้องฝ้ายด้วยนะคะ วันนี้เราจะเอาพี่ฝ้ายออกไปมัดอยู่ทุ่งนาเนาะ แต่วันนี้เราจะมีควานน้อยไปด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า
เนี่ยไปเลย
เราจะมีควานน้อยไปด้วยเนาะ นี่ เมื่อคืนงอนพี่ฝ้ายเนาะ พี่ฝ้ายไม่ให้กอด วันนี้ก็ขี่พี่ฝ้ายไปทุ่งนาเลยจ้า
หายงอนพี่ฝ้ายแล้ว
หายงอนพี่ฝ้ายแล้วนะคะ ควานน้อยหายงอนพี่ฝ้ายแล้ว นู่น เดินไปแล้วนะคะ นู่นเดินไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปมัดที่ทุ่งนาเนาะ ก็จะต้องอ่ะข้ามคลองไปเนาะ <laughs> เดี๋ยวตามไปดูพี่ฝ้ายกับควานน้อยของเรากันเลยจ้า จ้า ตอนนี้ก็เราก็อ่ากำลังจะออกจากหมู่บ้านเนาะ เพื่อที่จะพาพี่ฝ้ายไปทุ่งนา <laughs> นู่น ควานน้อย อยู่ข้างบนพี่ฝ้ายนะคะ วันนี้ก็เมื่อคืนงอนเนาะ งอนพี่ฝ้าย แต่ติวเตอร์บอกให้อภัยพี่ฝ้ายแล้ว หายงอนพี่ฝ้ายแล้ว ตอนแรกคุณลุงคุณป้าว่าจะไม่ให้มาด้วยเนาะ เพราะว่าอากาศร้อน แต่ควานน้อยก็บอกเตอร์จะไปด้วย ติวเตอร์จะไปด้วย ให้ติวเตอร์ไปด้วย คุณป้าก็เลยบอกว่าถ้าจะไปก็ใส่หมวกด้วย เพราะว่าอากาศมันร้อน ถ้าไม่ใส่ป้าก็ไม่ให้ไปก็นี่เลยใส่หมวกด้วย เพราะว่าปกติควานน้อยจะไม่ใส่หมวกนะคะ อากาศจะร้อนขนาดไหนออกไปข้างนอกยังไงควานน้อยก็จะไม่ใส่หมวกเนาะ วันนี้ก็คือไฟบังคับนะคะ โอ้ยลงได้ไหมเนาะ <laughs> ลงได้ไหม ลงได้ไหม ที่ตรงนี้ก็คือลงประจำนะคะ ขึ้นลงประจำเวลาเราจะพาพี่ฝ้ายออกมามัดทุ่งนาเนาะ แต่พี่ฝ้ายก็ยังว่าเนาะ พี่ฝ้ายเขาจะห่วงเรื่องกินนิดนึงเนาะ เนี่ย พี่ฝ้ายเขาจะห่วงเรื่องการกินมาก ก็ยังไงก็ช่างก็จะไปไหนก็คือแบบจะต้องได้กินน่ะ <laughs> เรื่องกินนี่พี่ฝ้ายก็คือแบบที่หนึ่งเนาะ เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องกินต้องมาก่อน อากาศก็ร้อนนะคะ แต่ว่ามันก็วันนี้มันก็มีลมเนาะ มันอย่างน้อยมันก็มีลมหน่อย ก่อนออกมาเราก็ให้ทานน้ำแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า อาจจะให้เล่นน้ำคลองก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปมัด นี่มาแล้ว อาเตอร์เล่นน้ำคลองกับพี่ฝ้ายเด้อ
โอเค
โอเค <laughs> เล่นน้ำคลองกับพี่ฝ้ายเลยนะ แต่จะให้พี่ฝ้ายเล่นน้ำคลองก่อนนะเนี่ย พี่ฝ้ายต้องข้ามคลองนะ เตอร์ต้องเล่นน้ำคลองกับพี่ฝ้ายด้วยแหละ
ถ้างั้นฝากพัดลม
<laughs> ไปแล้วอ่ะขึ้นมา โอ้ยพี่อ้วนนะอ้วนแล้วก็ขึ้นลำบาก <laughs> ควานน้อยต้องออกเสียงช่วยนะคะ <laughs> ไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตรงที่อ่า พี่ฝ้ายเล่นน้ำเลยเนาะเพราะว่าเราจะให้เล่นน้ำปุ๊บแล้วเราก็จะให้ข้ามคลองไปเนาะ อืมข้ามคลอง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ ระวังขานะระวังขานะ ระวังขากับต้นยูคานะเตอร์ ระวังขากับต้นยูคาตอนนี้ก็จะให้พี่ฝ้ายลงเล่นน้ำคลองสักนิดเนาะ ควานน้อยเตรียมตัวแล้วนะคะเตรียมเปียกด้วยนะ
ขาเกาะกับต้นยูคาเหรอ
ไม่ลงเหรอ ก็พอดีมีอ่า มีมีควายลงด้วยเนาะพี่ฝ้ายก็เลยยังไม่กล้าลงเท่าไหร่
มีไม่เห็นสาเต็มน้ำเลย
ไปอ้วนลงไปเร็วลงไปเล่นน้ำก่อนมันร้อนได
เสียวอ่ะเสียวมันเกาะอะไรที่บันได
เอามาลงทางนี้มา มาไฟมา
แล้วตรงนี้มัน
มานี่มา มา มาเร็วๆพร้อมเปียกจ้าควานน้อยบอกพร้อมเปียกจ้าแต่พี่ฝ้ายยังไม่พร้อมเลยจ้า
ทำเปียกจ้า
มาเร็ว <laughs> มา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 อ้วนมาเร็ว
ไปไหนเนี่ย
คุณลุงต้องอ่า มาเอาลงแล้วเนาะ <laughs> ลงก่อนอ้วนมันร้อนไดอ้วนเล่นน้ำก่อน
ต้องขี่ยังล้อเลยคนนั่ง
เออติวเตอร์บอกมันร้อนนะพี่ฝ้าย ติวเตอร์พร้อมเปียกแล้วแต่พี่ฝ้ายไม่ไม่พร้อมเปียกกับติวเตอร์เลย
ไม่ใช่เขากลัวควาย
ใช่ <laughs> จะลงไหมเนี่ยอ้วนจะได้ลงไหมเนี่ย
พี่ฝ้ายบอกอย่าพึ่งให้ควายไปก่อน
ควายไปนู่นแล้ว
โรงเรียนพี่ฝ้าย
ไปลงไปอ้วนไป เออ เนี่ย
น้องค่ะ
<laughs> ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าพี่ฝ้ายจะลงได้หรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ก็คุณลุงขึ้นไปแล้วนะคะ <laughs> ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปเพื่อจะให้พี่ฝ้ายอ่าลงเล่นน้ำเนาะแต่ก็คือพี่ฝ้าย มันพี่ฝ้ายกลัวอ่ะควายเนาะเพราะว่าพอดีมันมีควายอยู่แถวๆนี้ด้วย ลงก่อนอ้วนลงก่อน ลงก่อนเร็ว กอดอาลุงไว้ดีๆเด้อ โมเมนต์แบบนี้ไม่ได้เห็นบ่อยนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ค่ะ คุณลุงกับหลานอยู่ด้วยกัน <laughs> โมเมนต์แบบนี้ไม่ได้เห็นบ่อยนะ ปกติจะอ่าชอบจะทะเลาะกันเนาะ เพราะว่าคุณลุงชอบแกล้งควานน้อยมากเลย
ชอบลี่
<laughs> ชอบบูลลี่เหรอ จับอาลุงดีๆนะ <laughs> โมเมนต์แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี <laughs> เอ๊ลงไปแล้ว ก็เตรียมเปียกทั้งสองคนเลยนะ <laughs> เออ เออ
ไม่ควรก็พอ
<laughs> เอาแล้ว ตอนแรกว่าจะอ่าข้ามคลองไปมัดฝั่งนู้นเนาะ แล้วคุณลุงบอกว่าเดี๋ยวจะเอามัดฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่าเราก็เตรียมมีดมาด้วยเนาะ เพื่อที่จะขึ้นตัดต้นข่อยให้พี่ฝ้ายได้ทานเนาะคะ ไปไหน อ้วนจะขึ้นไปฝั่งนู้นใดนั้น ถ้าพี่ฝ้ายไปทางนู้นก็คือเราต้องไปมัดทางนู้นนะคะ คุณแม่จ๋า พี่ฝ้ายเลือกที่มัดเองเลยอ่ะ โอ้ สาดน้ำใส่ตัวเองแล้วเนาะ ถ้าพี่ฝ้ายขึ้นฝั่งนู้นก็คือพี่ฝ้ายอยากอยู่ฝั่งนู้นเนาะ เราก็ อ่า ปล่อยให้พี่ฝ้ายเลือกเองเลยเนาะว่าจะอยู่ทางไหนอะ แล้วแต่อ้วนเลย อ้วนจะไปทางไหน มันขึ้นได้ไหมเนี่ย มันขึ้นได้ไหม ฮะ มันชันนะอ้วน โอ้ยตายแล้ว มัน มันชันนะคะ ก็คือคุณลุงบอกว่ามันชันมากเลย แต่ก็คือพี่ฝ้าย พี่ฝ้ายจะไปทางนู้นเนาะ พี่ฝ้ายจะคือจะไปทางนู้น พี่ฝ้ายจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ จับอาลุงดีๆนะเตอร์ <laughs> ขึ้นได้ไหม โอ้ยเนาะ กอดอาลุงไว้ดีๆนะ โอ้ย โอ้ย ดูท่าพี่ฝ้ายนะคะ คุณแม่จ๋า โอ้ย ขึ้นได้ไหม ควันน้อย ควันอยากได้ให้ยินเสียงควันน้อยมากเลย ขึ้นได้ไหม พี่ฝ้ายขึ้นได้ไหม อยู่นั่นน่ะ <laughs> ขึ้นไปแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า ขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ไปมัดไว้ต้นนี้เนาะ นี่นี่ทางนู้นนะคะ ต้นข่อยนะคะ ก็คุณลุงก็จะขึ้นตัดให้เนาะ เดี๋ยว อ่ะ คุณป้าขออนุญาตขับมอไซค์ข้ามสะพานไปฝั่งนู้นก่อนนะคะ คุณแม่จ๋า นี่ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ถึงที่มัดพี่ฝ้ายแล้ว
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะจ๊ะ
มันโดนอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วก็นี่เนาะโพนข่อยนี้ก็เดี๋ยวคุณลุงจะต้องขึ้นตัดนะคะ เราไม่ได้เอาพี่ฝ้ายมามัดทิ้งไว้เฉยๆเนาะ ก็คือเอามามัดใต้ต้นข่อยอย่างเงี้ยคุณลุงเขาก็จะขึ้นไปตัดมาให้พี่ฝ้ายกิน เราเคยเอามามัดตรงนี้แล้วนะคะ รอบหนึ่งเนาะ นี่ก็จะเป็นอ่ะ ร่องรอย
เมื่อวานเหรอ
จากพี่ฝ้ายกินเนาะ ครั้งหนึ่งเนาะ สองสามวัน
เมื่อวานผูกไว้ไหน
สองสามวันได้แล้วมั้งที่เอามามัดไว้ตรงนี้เนาะ วันนี้ก็คือพี่ฝ้ายก็เลือกที่มาเองเลยเนาะ เลือกที่มาเองเลยนะคะ
ทางขึ้นเขาทรหด
ขวัญน้อยบอกทางขึ้นทรหดมาก ตอนขึ้นก็คือขวัญน้อยร้องเสียงหลงเลย ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม อยู่นั่นแหละ <laughs> โมเมนต์น่ะ ควานน้อยกับคุณลุงไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี จ๋า ปกติก็คือคุณลุงจะชอบแกล้งควานน้อยนะ <laughs> ร้อนไหม
อะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
อ่ะไม่ร้อนนะคะ ก็คือวันนี้มันมันมีลมเนาะ
ลมมันเย็น
ก็คือลมแบบแรงมากนะคะ อากาศมันถ่ายเทหน่อยเนาะ นี่ ก็เดี๋ยวคุณลุงเขาก็จะขึ้น ตัดต้นข่อยนะคะ ให้กินเป็นประจำนะคะ เวลาที่เราเอาพี่ฝ้ายออกมามัดข้างนอกเนาะ มัดอ่าทุ่งนาอย่างเงี้ย ใต้ต้นข่อยอย่างเงี้ย คุณลุงเขาก็จะขึ้นตัดให้ทุกครั้งทุกรอบที่เอาออกมาเนาะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ตัดให้เขาอ่ะ แล้วก็คือเขาหยิบไม่ถึงเขาก็ไม่ได้กินเนาะ เราก็ต้องตัดลงมาไว้ให้เขาได้กินได้ทาน เป็นทุกครั้งนะคะ ทุกรอบที่เราเอาพี่ฝ้ายออกมามัดไว้ใต้ต้นข่อย โน่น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  <laughs> ขอแล้วเนาะ ขอแล้วเนาะ ฝ้ายเนาะ ถอย ถอยอะ ถอยหาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงตัดแล้วเนาะ ก็คือจะได้กินแล้วก็เตรียมตัวรอเลย
ดูเขามอง
<laughs> เขามองหา ดู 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 ได้ยินเสียงคุณลุงตัดเนาะ ก็คือแบบถอยแล้วเตรียมมองหา
ตาโตเลย
ตาโตเลยนะ นู่น ข้างบนอยู่นู่นนะคะ นู่นคุณลุง คุณลุงก็คือสู้ชีวิตเนาะ เอาพี่ฝ้ายออกมามัดทุกรอบก็คือขึ้น
สู้ชีวา
ขึ้นตัดให้ทุกรอบนะคะ แต่ว่าเราไม่เคยได้ถ่ายให้ได้รับชมเนาะ นู่น นู่น
ดูเขาอ้าปากรอ
อันนู้นก็ขอละอ้าปากรออยู่นู่นน่ะ <laughs> ขออ้าปากรออยู่นู่นนะ อาอ้วน ทำไมไม่มาดึงเอา มาดึงเอาฝั่งนี้แล้ว ทำคือนี่ไหม นี่มาดึงเอาฝั่งนี้ ขอขอ <laughs> อาปากรอแล้วนะนน อาปากรอแล้วนนนนนมาทางนี้แล้วนี่ มาทางนี้แล้ว คุณลุงกำลังอ่ะดันลงมาให้พี่ฝ้ายเนาะ นน นน ลงไหมอ่ะ มันจะลงไหมอ่ะ อันนี้แล้วอ้วน นี่อยู่ทางนี้ ขอขออยู่นะ <laughs> ขอแล้วก็อ้าปากรอกินแล้วนะ มาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว มาเร็วมาเร็ว มันก็ยัง ติดอยู่นะคะ ก็คือยังลงไม่ได้เนาะ ก็คุณลุงก็ทยอยตัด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 มาเรื่อยๆเนาะ ระวังไม้หล่นใส่นะเตอร์ ลุงเขากำลังดันลงมาอยู่นั่นน่ะ
ตรงไหนอ่ะ
นั่นแหละข้างหน้าเตอร์แหละ
คนรอกินก็รอรอ
<laughs> แผนกรอกินก็รอนะคะ แผนกตัดก็ตัดอยู่ข้างบน
ฝ้ายบอกว่าเมื่อไหร่จะได้กินนะ
<laughs> ขออีกแล้วน่ะ ขออีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง มันยังเอาลงมาไม่ได้รอก่อน รอก่อนนะ เอาวันนะ อืม ลมแรงมากเลยนะคะ คุณแม่จ๋า อากาศแบบ
ลมแรงกระโชกไป
อืมมัน มันแบบ มันลม มันอากาศมันถ่ายเทนะคะ วันนี้เนาะ ก็เลยเลือกที่จะพาพี่ฝ้ายออกมาเนาะค่ะเนาะ มันลงไหมอะอาย มันติดน้ำค่ะ ตอนนี้คุณลุงก็พยายามอยู่นะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ฝ้ายเขาดึงเอง ลงมาแล้วนะคะ ลงมาแล้ว โอ้ย ขอตั้งนาน รอตั้งนาน ได้กินสักที พี่ฝ้ายบอก <laughs> เออ ดึงไปกินในร่มด้วยนะคะ <laughs> ช้างเขาก็จะรู้เลยเนาะ เขาก็จะ เอ่อ อยู่ในร่มนะคะ แต่ก็คือเขาจะรู้เนาะ เราเอาเขามามัดไว้อย่างเงี้ย เขาจะจำเสียงรถเราได้ด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า เวลาเขาได้ยินเสียงรถเราขับมาอย่างเงี้ย
พี่อ้วน
เขาจะเดินออกมาหาทันทีเลยเนาะ
ตอนนั้นตอนที่อาเต้ไปเอาพี่ฝ้ายกับอาแม่อาเต้เรียกพี่อ้วนพี่อ้วนหันหน้ามาอย่างไวเลย
เขาจะรู้ว่าเรามารับเขาแล้ว เออ <laughs> นี่นะคะ พี่ฝ้ายได้กินแล้ว ตอนนี้คุณลุงก็ยังตัดอีกอยู่อีกนะคะ ตัดอยู่อีกข้างบนเนาะ ตัดลงมาไว้ให้พี่ฝ้ายได้ทาน ก็จะขอปิดคลิปไว้แค่นี้เนาะ วันนี้ก็มาถ่ายให้ได้รับชมเนาะ เพราะเดี๋ยวก็คุณป้าต้องไปเอาวัวลงน้ำต่อนะคะ ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกันนี่แหละเนาะ <laughs> เราจะต้องไปเอาวัวลงน้ำอีกนะคะก็จะ
ขอไปซื้อน้ำด้วยได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ซื้อน้ำ
เออ เดี๋ยวกลับจากอันนี้ก่อน เดี๋ยวเอาวัวลงน้ำเสร็จก่อน เดี๋ยวพาไป
โอเค
โอเค ก็เดี๋ยวจะขอปิดคลิปไว้แค่นี้เนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
บ๊ายบา ย